เมื่อเราทำสุดกำลังของเราแล้ว ทำมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วแต่ไม่มีอะไรดีขึ้น เหตุการณ์ไม่เปลี่ยนแปลง แต่อาจจะดูเหมือนจะแย่ลงด้วยซ้ำไป ในภาวะที่แรงกดดันมากมายเข้ามาในชีวิต ราวกับว่า ทุกอย่างที่มีปัญหาในโลกนี้มันจงใจรุมกระหน่ำชีวิตของเราซ้ำเติมเรา รวมทั้ง เกิดขึ้นกับเราไม่ว่า ยังเกิดขึ้นกับคนที่เรารัก เมื่อแรงกดดันปัญหาเหล่านี้กระหน่ำเข้ามาในชีวิตของเรา เราควรจะทำอย่างไร ความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้าที่จะมาถึงเราในเช้าวันนี้ จะบอกกับเราว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเตาถลุงของพระเจ้า เป็นสิ่งที่จะ ช่วยเราเป็นประโยชน์แก่เราไม่ใช่เพื่อทำลายเรา